สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะโอ้โหเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะเร็วมากเลยค่ะ
ข้าว
ช่างฝีมือ เร็วมากตอนนี้วัดหรือยังคะลูกบันไดได้กี่ขั้นแล้ว
ยังไล่เลย3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ประมาณนี้
13บ่
ประมาณนี้
ถ้าเอา9นี่มันจะเกินเนาะเดี๋ยวจะขาฉีกบ่
ยังไม่ได้ เช็คอยู่ได้เท่าตัวล่างมา3ขั้น
โอ้3ขั้นเนาะข้างล่าง
ตัวล่างได้แล้วตัวบนกำลังจะ
น่าจะประมาณ7หรือเปล่า
ไม่7 9นี่แหละเอา9เดินหน้าเลย 3 กับ 6แล้วต้อง เดี๋ยวเอาตัวนี้ต่างหากตัวนี้ต่างหากนะว่านี่
ไม่ได้เกี่ยวกันได้เนาะ
เพราะว่ามันเป็นของตัวมันนะ
อ๋อเขารวมมันนึกว่าไม่ได้รวมกันใช่ไหมคะนี่
อันนี้จะอันฮะอันนี้จะอันที่ดอกอันนี้อันคู่ดอก
อ๋อโอเค โอ้ตอนนี้นะคะ หลังคาก็เหลือเฉพาะใส่ข้าวนะคะใส่แปร
ได้
โอ้เป็นหมดเลยเนาะพนักงาน เป็นงานมันก็เลยเร็วนะคะมาถึงปุ๊บก็ใส่เลย
แล้วคุณโซ่ได้ตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้เลยตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ตั้งแล้วนะ
หลังคากี่แผ่นคะนี่วัดหรือยัง อ๋อ
3 แผ่น3 เมตร 20 เซนโอเค
โอ้3 เมตร 20 เซนนะคะหลังคาสังกะสี
ตัว5 5 ตรงนั้นตกต่ำขึ้นเหนือขึ้นเหนือขึ้นทิศออกขึ้นเหนือ ต้องลงมาทางใต้
ช่างบอกว่าไม่ต้องกลัวว่าจะตกต่ำตะวันออกทิศเหนือใช่ไหม
ขึ้นเหนือไอ้ทิศตะวันออก มันจะขึ้นอย่างเดียวไปลุ่มไปพัก
มีแต่ขึ้นอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ตกต่ำเลย โอ้ วัดแล้วตอนนี้
ลาวตัวนี้ที่เอาต้องเอาได้ตัวต่ำเนาะลาวเนาะ
บ่เอาก็ได้
ลาวที่รูดขึ้นไม่ต้องเอาเนาะ บ่ได้เส้นเดียวแล้ว
วัดระดับน้ำนะคะ โอ้เด็กเหล็กยังร้อนๆอยู่บนนั้นนะ <laughs> เป็นอายขึ้นมาแล้วนั่นนะตรงเหล็กน่ะ
ลองดูเล็บตัวนอก91ตัดมา 90ตัวใหญ่เลยตัด9 เซนตัวใหญ่นี่ เอาตัวใหญ่
91
เอ๊ะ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 
อืม <laughs>
ส่วนมากมันสิมาทาง
โอ้โหแสงสว่างจ้าเลยได้ช่างเอ้ยบัดนี้
ตกดีนะ
แสงสว่างจ้ามาแล้ว
คันนี้ไปทางนี้ก็บ่ สังเกตเบิ่ง เที่ยว
เดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่าจะได้บันไดกี่ขั้นเนาะ ตอนนี้ช่างก็เชื่อมเหล็กแล้วก็ค่อยวัดอีกที ข้างล่าง3ขั้นนะคะเดี๋ยวข้างบนอีกทีนึง ตอนนี้แดดร้อนมาก โอ้อยู่เลยเนาะ แต้มไว้ก่อน ตอนนี้เหล็กน่าจะหมดนะคะ ก็คงจะได้คำนวณเหล็กใหม่
แบบง่ายๆ เอาได้ง่ายแล้ว
ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ